สวัสดีครับ พบกับผม Thongpoon Buriram อีกแล้ว นะครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาดู ไผ่เขียวอีสานนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อประมาณปีกลางปี 65 นะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงปีนะครับ แต่ว่า เขาก็ เติบโตนะครับเขาแตกรากขอโทษครับเขาแตกหน่อแล้วก็โตสูงนะครับ เป็นหน่อแรก นะครับ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นกิ่งพันธุ์ที่เอามาชำนะครับ แล้วก็แตกหน่อขึ้นมานะครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับก็โตแล้วนะครับ อย่างนี้หวังผลได้แล้วนะครับ แต่วันนี้ที่จะพามาดูจะมาดูอีกหน่อหนึ่ง อีกกอหนึ่งนะครับ นี่ครับกอนี้ ซึ่งเขากำลังแตกหน่อมาใหม่ พอดีผมมาได้เห็นพอดีนะครับ เขากำลังแตกหน่อมาใหม่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ สวยงามมาก นะครับ สวยงามมาก นี่ครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับสวยสวยสวยนะครับ เห็นแล้วนี่ผมยัง คิดอยาก น่าสนใจน่าปลูกมากนะครับ พอเห็นหน่อเขางามๆแบบนี้นะครับพี่น้องครับ กอนี้ก็อีกกอหนึ่งที่เขากำลังแตกหน่อพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเขียวอีสานครับเขียวอีสานนะครับเป็นไผ่เขียวอีสาน พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ อันนี้เป็น กิ่งพันธุ์เดิมที่ปลูกนะครับ อันนี้เป็นหน่อที่เขาแตกขึ้นมานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับมีทั้งหน่อ ที่แตกขึ้นมาใหม่ นี่ก็เพิ่งแตกมาอีกหน่อหนึ่งนะครับ แสดงว่าระบบรากเขาดีแล้วเขาดีมากแล้วตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ มันเป็นการปลูก ที่เรียกว่า ไม้กินได้เนาะใช้สอยก็ได้ใช้ ทำ บ้านทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ ได้สารพัดประโยชน์เลยพี่น้องครับ เขาเรียกว่าเป็นการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ นี่ก็หนึ่ง ในนั้นนะครับพี่น้องครับ เราไม่ได้ปลูกแค่ต้นไม้หรืออะไรเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องปลูกให้หลากหลายนะครับ ปลูกของกินนะฮะ นี่ครับหน่อ สวยมากครับพี่น้องครับ สวยมากๆสวยจริงๆนะครับ อดใจที่จะพาพี่น้องมาดูไม่ได้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่ ทำการเกษตรหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ว่าจะใช้คำพูดแบบไหนนะครับ ทำแล้วต้องทำให้มันหลากหลายนะครับพี่น้องครับ เราถึงจะมีทางเลือกนะครับของชีวิตให้มากขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ